คุณลักษณะข้อเท็จจริง Giovanni Leoni ทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับสิงโตตัวน้อย Giovanni Leoni เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ล่าสุดของลิเวอร์พูลที่ย้ายทีมมาจากปาร์มาจากลีกเซเรียอาค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์หรือ สามสิบห้า ล้านยูโร ในวัยอายุ สิบแปด ปี เซ็นสัญญายาว หก ปี และจะสวมเสื้อให้ทีมด้วยหมายเลข สิบห้า เด็กผู้มีความสามารถที่กำลังเติบโต เลโอนี่ได้สัมผัสประสบการณ์การชิมฟุตบอลครั้งแรกเมื่ออายุ สิบหก ปีและ สาม เดือน เขาเปิดตัวให้กับปาโดวาในการแข่งขันเซเรียซีกับ ยู ซี อันบิโนเลเฟ่ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในลีกอาชีพของอิตาลีที่เปิดตัวในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เขาได้ย้ายขึ้นไปในลีกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ โดยลงนามกับ ยู ซี ซัมโดเรีย หลังจากที่ทีมเยาวชนที่ปาโดวา เครื่องจักรทำลายสถิติที่ปามาเซนเตอร์แบ็กรายนี้ได้เข้าร่วมกับซัมโดเรีย สิบสอง ครั้งในช่วงครึ่งฤดูกาลของเขาในชั้นที่ สอง ของอิตาลี ก่อนที่ปามาจะย้ายไปลงนามกับเขาก่อนจะกลับมาสู่เซเรียอาในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เลโอนี่ได้กลายเป็นเซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยที่สุดของสโมสร ในประวัติศาสตร์ที่ได้ทำประตูในอันดับสูงสุดในการปรากฏตัวครั้งที่ หก ของเขาให้กับปามา เขาอายุ สิบแปด ปี ห้าสิบ วัน เขาเอาหัวครึ่งหลังออกไปในการปะทะกับไกอารีเมื่อเดือนกันยายนที่แล้ว รูปแบบการเล่นของเขา ปามาระบุความสูงของเลโอนี่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร หรือ หก ฟุต สี่ นิ้ว โดยส่วนสูงดังกล่าวทำให้เขามีส่วนชนะการแข่งขัน หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์และการแข่งขันลูกกลางอากาศร้อยละ หกสิบสาม ในฤดูกาลที่แล้ว เขาถูกกล่าวว่าใช้ลูกด้วยเท้าทั้งสองข้าง โดยมีอัตราความแม่นยำในการผ่านที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จากจำนวนการส่งทั้งหมด หกร้อยสิบเก้า ครั้งของเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งเป็นส่งบอลผ่านไปด้านหน้า และ ห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งเป็นส่งบอลแบบสั้น โรเบโต บาโรนิโอ ผู้ช่วยโค้ชของเลโอนี่ที่ซัมโดเรียกล่าวว่า เลโอนี่เป็นคนที่ฉลาดมาก เมื่อคุณมีความฉลาดเหนือกว่านักฟุตบอลทั่วไป คุณสามารถไปได้ไกลกว่านี้ และเขาสามารถอ่านทางบอลของคู่แข่งได้ นี่เป็นทักษะ รายละเอียดปลีกย่อยที่มักจะมีเฉพาะผู้เล่นที่มีประสบการณ์เท่านั้น เขาคุ้นเคยกับผู้เล่นที่เขาเผชิญอยู่แล้ว แต่เลโอนี่มีความรู้นี้แล้ว ระดับความฉลาดนี้แล้ว ตำนานอิตาลีเป็นผู้ชื่นชมที่ยิ่งใหญ่ อันเดรีย ปีโล หนึ่งในกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอล เป็นหัวหน้าโค้ชของเลโอนี่ที่ซัมโดเรีย หลังจากที่เลโอนี่ก้าวขึ้นปามาพิโรกล่าวว่า เรากำลังเผชิญกับเด็กผู้ชายที่ยอดเยี่ยม เรามั่นใจว่าเขาจะเข้าเซเรียอาเขาสมควรได้รับ อาริโก ซักคีโค้ชที่ชนะคัพยูโรปสองครั้ง ในขณะเดียวกันกล่าวถึงเลโอนี่ ถ้าใครเป็นคนดี ถ้ามีคนได้ชี้ทางที่ถูกต้อง มันก็เห็นได้ชัดเจนทันที ผู้คนสามารถเล่นเซเรียอาสองร้อย เกมได้ภายใต้ชุดที่สวมของพวกเขา และยังไม่มีคุณสมบัติที่เลโอนี่แสดงในฤดูกาลแรกของเขา ในฐานะผู้เล่นที่อายุน้อย เราให้โอกาสเขาทุกครั้งที่เขาผิดพลาด ในวัย สิบแปด ปี คาดว่าจะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่าง และสามารถอภัยได้ และไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เลโอนี่ก็จะไม่ทำมากนัก เขาเป็นคนที่ยากลำบากที่ได้เรียนรู้บทเรียนพื้นฐานแล้ว แรงบันดาลใจในฟุตบอล ตอนนี้เลโอนี่จะเรียนรู้โดยตรงจากผู้เล่นที่เขาเติบโตชื่นชมเขา เขาเปิดเผยขณะที่ปาโดวาว่าเขามองไปหากัปตันลิเวอร์พูลเวอร์จิลฟานไดค์มีรายงานในสื่อท้องถิ่นในปาโดวาว่าเลโอนี่หมกมุ่นอยู่กับพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อายุยังน้อย โดยรู้ทุกรายละเอียดเกี่ยวกับทุกทีม เขามีชื่อนามสกุลของจิโอวานนี่แปลจากอิตาลีเป็นภาษาอังกฤษว่าสิงโต และบางครั้งผู้เล่นถูกเรียกว่าเลโอนิชิโนในบ้านเกิดของเขาสิงโตร้อย หลังจากได้รับชื่อเล่นโดยโค้ชฟุตบอลคนแรกของเขา นักเตะอิตาลีของลิเวอร์พูลเติบโตขึ้น เมื่อเขาได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูล เลโอนี่จะกลายเป็นผู้เล่นคนที่ แปด ที่เกิดในอิตาลีที่เป็นตัวแทนของทีมลิเวอร์พูล โดยก่อนหน้านี้จะเป็นแดเนียล ปาเดลลี่ อันเดร โดซินา อัลเบโต อาควิลานี ฟาบิโอ โบรินี มาริโอ บาโลเตลลี่ ติอาโก อันกันทารา และเฟเดริโก เคซา โซเชียลมีเดียของเลโอนี่ คุณสามารถติดตามนักเตะใหม่คนล่าสุดของลิเวอร์พูลได้ในบัญชีอินสตาแกรมของเลโอนี่ กดติดตามไว้เลยนะครับ แอท Giovanni Leoni ตอนนี้มีผู้ติดตาม สองแสนหนึ่งหมื่น คน และก็คงมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ